สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจากงวดประจำของที่1เดือน11จะ2568จากกับแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นจะสูตรสุดท้ายของเฮาจ้าสำหรับรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นเนาะ เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นมื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้า แนวทางของวันที่16เดือน10สายด่วน6คู่เด่นของเฮา ให้เด่น3กับ4วิ่งลูดจะสำหรับผลจ้า6 9 6ล่าง6 1 6บน6ล่าง6ดักหน้าดักหลังกันเลยทีเดียวเนาะ3ตัวบนกับมาเลขหาม6 9 6เนาะล่าง6 1เข้าไปอีกสำหรับแนวทางของเราก็ถือว่าพลาดไปเนาะ สำหรับ วันที่1มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาจ้ารัฐบาลไทยลงให้2สูตรจะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักลงให้ตั้งแต่วันที่31เนาะสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวชนกันเนาะ ก็คอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็ มีหลุดจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันจ้า หรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะถ้ามีตัวมักตัวชอบอย่าลืมไปกับถูกขังจ้า สำหรับ แนวทางของเฮามื้อนี้สายด่วน6คู่เด่นให้เด่น1กับ2วิ่งลูดจ้า สายวิ่งสายลูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จ้า1กับ2จับคู่เด่นละ3คู่จ้า1 2 1 3 1 4สำหรับเด่น2.2 2 4 2 5 2 6 3ตัวบนจ้าชุดเดียวเน้นๆแข็งๆสำหรับชุด3ตัวบนลุ้นกันไป7 1 3จ้า สำหรับโต๊ะเน้นจ้า สายด่วน6คู่เด่นเน้นเด่นหลักคู่เนาะ เด่น1เน้น1 4สำหรับเด่น6เน้น2 6 3ตัวบน สำหรับ26ถ้ามักถ้าชอบกับหัวไว้บ่เสียหายจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะพิจารณากันเบิ่งจ้าสำหรับรัฐบาลไทยสายด่วนของเฮาก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ ขอให้มาเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะบนล่างละกันเนาะจ้าขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้ารวยๆๆกันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้รอลุ้นจ้า